ครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาเอ่อ รีวิวสรุป ปัญหาโลกแตกของผ้าเบรกหลัง xmax ทุกรุ่น บอกเลยว่าทุกรุ่น ที่เจอปัญหามามีคอมเมนต์มาหลาย ว่าของผมก็เป็นของผมก็เป็นไม่หาย ถามแนวทางบางคนก็บอกแนวทางมาเยอะแยะ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามด้วย ก็ของผมรถตอนนี้ สี่พัน กิโลแล้วนะครับ สรุปคือ ฟังเอาเลยครับ ไม่มีแล้วครับ หายไปแล้วครับ ไม่อิดไม่เอ็ดแล้วครับ แต่ ขอโทษด้วยนะครับ ผมลืมสังเกต ว่ามันหายตอนไหน ตอนกี่พันกิโล แต่แต่ช่วง สองพัน อะไรพวกนี้ยังยังมีอยู่ครับ ยังมีอยู่ ยังมีเสียงอยู่ แต่ไม่ได้ดังเหมือนแรกๆ ที่ที่ออกรถมา หายแล้วครับตอนนี้ แต่มีพี่คนนึงเขาคอมเมนต์เขารถรุ่น เอช พี เขารถเขา แปดพัน กิโลแล้วเขาบอกไม่หาย ไม่ใช่เป็นที่ผ้าเบรกเขาบอกว่าน่าจะเป็นที่จาน จานเขาน่าจะคด มันก็แล้วแต่ รุ่นแต่ละล็อต รถที่ออกมานะผมว่านะ แต่ของผมมาหายหายแล้วครับตอนนี้ ถามที่น้องในกลุ่มที่ขับ xmax ด้วยกันนะปี สองพันยี่สิบสาม นี่แหละ ไม่มีใครเป็นเลย มีมีคันหนึ่งที่เป็น ปี ปียี่สิบเอ็ดหรือเปล่า เป็นของเขาเป็น รอบช่วงรอบนี่แหละใกล้จะจอด เข็นเข็นก็ดังแล้ว ถ้ามันจะดังอ่ะ ถ้ามันดังมันดังไปแล้วครับ ตอนนี้มันมันหาย ผมกดเบรกหนักด้วยแหละครับ เพราะว่ามีคนเขาแนะนำมาให้เบรกหนักๆ เบรกหลังหนักๆหน่อย เพราะรถผมใช้งานทุกวันเนาะ ผมออกเอาไปทำงานทุกวัน ผมก็กดกดหนักอยู่ครับ ก็หายหายแล้วครับ ตอนนี้หาย ถ้าใครที่ยังไม่หายอยู่ก็ เอา ที่ผมบอกไงไปใช้ก็ได้ ลองไปใช้ดู แต่ถ้ามันไม่หายนี่ น่าจะเป็นที่จานแล้วนะครับ เหมือนที่พี่คนนั้นเขาบอก เขาไม่หาย แปดพัน กิโลแล้วก็ยังไม่หาย อันนี้น่าจะเป็นที่ผ้าเบรกมันแข็งมั้ง ผ้าเบรกจะที่มาจากศูนย์อะ หรือใครจะลองเปลี่ยนผ้าเบรกก็ได้นะ ถ้ามันถ้ามันหาย มันมันน่าจะนุ่มกว่าผ้าเบรกผ้าเบรกมาจากศูนย์ หายแล้วนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่คอมเมนต์เข้ามา ก็วันนี้มา สรุปให้ว่าของผมหายแล้วครับ ใช้ไปเรื่อยๆ ช่วงแรกก็รำคาญหน่อยครับ จะจอดทีก็ดังอิดอิดอิดแล้ว เข็นทีก็ดังแล้ว ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กับฝากกด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ